เสร็จแล้วใช่ไหมคะต่อ dancing เข้าไปเลยค่ะ เชื่อมไปเลยค่ะจะมีช่วงปิด
ฮะ เออ
ลืมตามาเหมือนที่มีแต่ปัญหามองขึ้นไปบนฟ้าสิ่งไหนที่เราตามหาไขว่คว้ากันมากมายความรักยังเป็นใหญ่
ไลฟ์เปิดจ้า
เฉย แต่ก็รู้ว่าดี ยังไม่เคยมีความรักแบบที่ใจฉันแต่หากว่าต้องเลือก มาที่ยังไม่สาย Let dancing on the floor. You say hi ที่เขาที่ยังไม่ตาย Let dancing on the floor. เรามีแต่รถเต็มถนนไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝันชีวิตมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากแค่ตั้งใจเล่นกับเพลง
ย้อนหลังได้ครับ สมมุติน้องหนูไลฟ์กลุ่มหนูก็กลุ่มเรา เจอกันคืนนี้นะครับผมร้าน ข้าวต้มห่อเจียนะครับอยู่สุขุมวิท 21นะครับ
มาที่ยังไม่สาย Let dancing on the floor. You say hi ที่เขาที่ยังไม่ตาย Let dancing on the floor. มาที่ยังไม่สาย Let dancing on the floor. You say hi ที่เขาที่ยังไม่ตาย Let dancing on the floor. No, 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 no.
เฮ้ยสวัสดีพี่เจค่ะ มาด้วยเหรอคะพี่เอิญ มาด้วยเหรอ
มาตอนนี้ไม่มาคืนนี้
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอเจาะเพลงแป๊บนึงค่ะ
โอเค เดี๋ยวถ้างั้นชอบขอเพลงเอาแค่ใจ เอ้ย ไอ
แน่ใจอะไรหนู
ไอ ไปยูใส่มา ถ้าผมไปยูใส่มาครับ เป็นเวอร์ชันใหม่นะนี่ ใช่
แดนเหรอ
ทำดนตรีเวอร์ชันใหม่
แดนเลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้ยังไม่เปิดเลยใช่ไหม
เปิดแล้ว
จริงปะปิด
<laughs> โคตรน่าเสียดาย
ปิดก่อน
บอลลงอะไรจะจบจ้า ลงแล้วอัดคลิปเอา
อะไรนะ
ลงแล้วอัดคลิปเอา
ได้
โอเคขอบคุณนะครับแล้วหนูลงไลฟ์ก่อนเจอกันคืนนี้เด้อกี่โมงบอกเขาหน่อย
เจอกันคืนนี้ครับทุกคน
สวัสดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกคนเจอกันคืนนี้นะครับผมทุกคนขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเป็นช่วงเล่นตอนตี 1นะครับคอนเสิร์ตเริ่มตอนตี 1เป็นต้นไปนะทุกคนใครเลิกงานแล้วเสร็จงานแล้วรีบมาเจอกันนะครับใครอยู่ใกล้ๆแวะเวียนมาหากันได้มาให้กำลังใจกันได้นะครับคอนเสิร์ตครั้งแรกของชอปเปอร์กับพี่เจนนี่นะครับผมรับรองว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนเยอะแยะมากมายนะครับแล้วเจอกันนะเยอะไหม
เยอะอยู่ชอปเปอร์เยอะอยู่
เยอะเหรอพูดเยอะเหรอ
ปิดเสียง ประมาณ3เพลงแล้ว
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่อื่นนะครับ
ปังไม่ไหวโตเกียวมิวสิกจ้าแม่แม่วันนี้ น้องชอปเปอร์น้องเจนนี่ซีโฟ มีงานจ้างจ้าสองคนงานคู่สองคนนะคะมื้อนี้คอนเสิร์ตเริ่ม ตั้งแต่ตี 1ฮอดตี 2:30เด้อจ้าเป็นไลฟ์กลุ่มเปิดเด้อจ้าแม่แม่รอติดตามรอให้กำลังใจลูกๆทั้งสองเนาะจ้าแต่ละมื้อแต่ละเว็น รับงานแยกกันรับงานจ้าโตเกียวมิวสิกปังปังเนาะแม่แม่เนาะ ช่วงนี้บอสบิ๊กเพิ่นก็กำลังอิ่มอกอิ่มใจกับฟินคลับเมื่อยอยู่เนาะจ้ามื้อนี้แล้วก็ลูกๆคนที่เหลือเพิ่นก็ซ้อมสคริปต์ใหม่เด้มีสคริปต์ใหม่อีกแล้วเด้โตเกียวมิวสิกนี่บ่ซ้ำเก่าบ่แม่นว่าเล่นแต่อันเก่าจนว่าเบิด ฤดูกาลเด้จ้ะ ฤดูกาลหนึ่งนี่เปลี่ยนว่ามัน10เทื่อนี่ล่ะพี่น้อง เปลี่ยนสคริปต์ใหม่อีกแล้ว เตรียมตัวมั่นเตรียมตัวจวดอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้26 20คือจำบ่ได้แล้วจำได้แต่28นะแม่พี่น้อง28นั่น งาน ที่น้ำพองวงใหญ่วงใหญ่แต่ว่า27นั่นก็วงใหญ่น่าจะ อยู่ไส อยู่โพนพิสัยบ่จ้า 29 หรือ 29 โพนพิสัยนี่แหละพี่น้อง โอ้ย จำบ่ได้ ค่อยไปเบิ่งใหม่ ฮู้แต่ว่า 28 นี่อยู่น้ำพอง มันอยู่ใกล้นะ มันอยู่ใกล้สาวบึงกาฬก็เลยจำได้ 28 วงใหญ่เต็มวง 5 ชั่วโมงอยู่น้ำพองจ้า แต่ว่าคืนนี้เฮาไปเบิ่งให้กำลังอกให้กำลังใจน้องชอปเปอร์กับน้องเจนนี่ก่อนเนาะจ้า ปังไม่ไหวก็โตเกียวมิวสิกนี่ล่ะ แล่นรับงานตำหน้าตำหลังพี่น้องเอ้ย งานหลายคักหลายแน่ บ่ได้ออกงานคอนเสิร์ตข้างนอก ก็มีงานอยู่ในคลับ ฟินคลับซั้นดอก โอ้ย สาวบึงกาฬนี่ก็หลงหน้าหลงหลัง คิดนำตั้งแต่ F53 F53 ของแม่ๆ สาวบึงกาฬก็คิดนำตั้งแต่ F53 พี่น้อง วันที่ 1 เปิดจริงเด้อจ้า ฟินคลับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใดสิไป สาวบึงกาฬว่าสิไปอยู่เด้ ผู้ใดสิไปจ้า ทักทายฮ้องเอาสาวบึงกาฬไปนั่งโต๊ะนำแหน่เด้อจ้า บ่กินเปลืองดอก กินเป็นตั้งแต่น้ำเปล่า แต่ว่ามื้อนั้นก็บ่แน่คือกันล่ะ อาจจะจัดไปเนาะจ้า ทักทายกันได้เด้อจ้า คันเห็นวันที่ 1 เมษาที่ฟินคลับ บาร์โฮสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ครั้งแรกในชีวิตที่จะไปเหยียบบาร์โฮสจ้า แม่ๆ ผู้ใดสิไปก็ทักหากัน ไปนำกัน FC โตเกียวมิวสิกบางคนก็ไปผู้เดียว คือจั่งสาวบึงกาฬจั่งซี้ล่ะ ไปไสมาไสก็ไปผู้เดียวเด้จ้า คันสิไปบาร์โฮสผู้เดียวก็สิกะไรอยู่ แม่ๆ ทักเอาสาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้า นั่งอยู่หม่องใดก็ฮ้องเอาแหน่ สิไปผู้เดียวมันก็บ่คือเนาะจ้า